จิบกาแฟ แฟสวนฝรั่ง เช้านี้บรรยากาศเย็นมากเลยนะคะ มีหมอกลงด้วยค่ะ บรรยากาศที่บ้านสวนเกษตรแม่ออนะคะ หมอกลงหนาเลย ตอนนี้เจ็ดโมงแล้วนะคะ จะดูสิคะ หมอกลงเยอะมาก ตรงนี้ส้มปลูกฝรั่งไว้นะคะ เป็นฝรั่งไส้แดง ยาวไปสุดคูเลยค่ะ เราจะเดินไปดูหมอกกันอยู่หลังสวนนะคะ โอ้โห ได้บรรยากาศสุดๆเลยค่ะ เหมาะมากเลยนะคะ ใครอยากจะมาแคมปิ้งมากางเต็นท์ เดี๋ยวปีต่อๆไป ส้มอาจจะเปิดให้มีการมากางเต็นท์อยู่สวนนี้ก็ได้ เมื่อกี้ส้มมาจากฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นที่ส้มปลูกฝรั่งเอาไว้อะค่ะ ปลูกฝรั่งไว้ตรงคันนาตรงนู้น จะหมอกบังอีกแล้วมาถึงท้ายสวนแล้วนะคะ ส้มเดินตามลัดเลาะคลองน้ำมา มาถึงท้ายสวนจนได้ หมอกลงหนามาก โอ้ยส้มชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยค่ะ นี่ลานกว้างๆ เราก็จะล้อมเอาไว้สำหรับปลูกหญ้าให้วัวนะคะ ทำเป็นล็อกล็อกเอาไว้ ไว้ให้วัวมาเล็มหญ้าแล้วก็ปลูกหญ้าเอาไว้ด้วย ไม่เห็นภูเขาเลยใช่ไหมคะ ข้างหลังนี้จะเป็นภูเขานะ เป็น เป็นภูแลนคา ก็หมอกปกคลุมไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนั้นก็จะเป็นเตาถ่านของเรา อ้าว มีเจ้าเสือจ่อย เจ้าจ่อย เจ้าจ่อยตามมาจนได้ อ๋อ บรรยากาศนี้สุดยอดเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆมาเห็นด้วยตาตัวเองนะคะ บรรยากาศดีงามมาก คลองน้ำที่เราเดินมาเมื่อสักครู่นะคะ ช่วงหน้าฝนน้ำก็จะเต็มคลองตรงนี้เลยค่ะ เป็นคลองน้ำระบายภายในสวนของเรานะคะ เพื่อที่จะไปลงช่องสามหมอ แล้วก็ ไปโคกโพชัย แล้วก็ลงแม่น้ำชีนะคะ รู้สึกว่าจะมีเพื่อนสีขาวมาด้วย ไอ้เจ้าแดง แดง ตามมาจนได้ ไปไปชมสวนกันต่อเรา บรรยากาศสุดยอดมากเลยนะคะ ถ่ายแดงหน่อย หมาที่สวนนี้ชอบเที่ยวนะคะ ไปไหนไปกัน ว่าแต่รู้ว่าพาเดินพาเที่ยวนี้ ไปก่อนเราเลย ว้าว บรรยากาศสุดยอด สดชื่นสุดๆ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะคะ ค้าขายร่ำรวย เฮงๆปังๆ ทุกคนทุกสวน โชคดี สวัสดีค่ะ ไงพวกเธอ หึ เจ้าสองแสบ